และท่านวรวีมะกูดี ผู้ใหญ่ 2 ท่านนี้ มีใจอยู่กับปัตตานี มีใจอยู่กับพี่น้องใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ท่านถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ความหวังของพี่น้อง เริ่มจะเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราต้องขอขอบคุณท่าน เพราะท่านนั้นเข้าใจ ท่านเคยอยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัด ท่านเคยเป็นเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านไม่เข้าใจได้ยังไงต่อพี่น้องเยาวชนของเรา ความต้องการของพี่น้องเยาวชน ก็คือเรื่องของกีฬาฟุตบอลนะครับ อยู่ในใจของเยาวชน เพราะฉะนั้นท่านเป็นผู้ที่เชื่อมสร้างความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็แนะนำให้ผมได้รู้จักกับบริษัท เคอรี่เอ็กซ์เพรส ซึ่งเราก็นึกไม่ถึง เพราะบริษัทเคอรี่เอ็กซ์เพรสมีอยู่กระจัดกระจาย นับวันก็คือว่าจะวิ่งชนใส่รถของบริษัทด้วยซ้ำนะครับ ด้วยคนในพื้นที่ใช้บริการมาก และจำนวนรถก็มีจำนวนมากนะครับ พวกเราต้องขอขอบคุณ ซึ่งผมก็พูดในนามของประธานสโมสร พูดด้วยความบริสุทธิ์ใจ